สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ ร้านบะหมี่ล้มยักษ์นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมาก เกี๊ยวตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชิมกันนะคะ ตามมาเลย ร้านนี้ก็จะ มีถูกสุขอนามัยนะคะพอเข้ามาถึงร้านนะเราก็ล้างมือก่อนเลย ไม่ต้องเสี่ยงทั้งโควิดแล้วก็เชื้อโรคทุกอย่าง ก็จะโล่งสบายแล้วก็ มีคนนั่งชิมกัน คือเจ้าของร้านแสนสวยนะคะ ขอ เดี๋ยวไป ไลฟ์ว่าง เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะ นี่ก็จะเป็น เมนูของทางร้านนะคะ เยอะมาก แล้วก็อร่อยมากที่นี่คือแบบขึ้นชื่อ แล้วก็อันนี้จะเป็นของทานเล่นนะคะ ร้านนี้คือเรามาบ่อยมาก เพราะว่าชอบ เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยนะคะ และที่นี่ก็จะมีของทานเล่นเยอะนะคะ มีไอติมด้วยค่ะ นี่นะคะ มีวุ้นเป็ด มีอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ ที่สั่งมาก็จะมีอะไรนะ บะหมี่ยักษ์เล็กนะคะ อันนี้แต่ก็ไม่เล็กสักเท่าไหร่เลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีเกี๊ยวลวก แล้วก็เกี๊ยวทอด จะบอกว่าที่เนี่ย อร่อยมาก เกี๊ยวทอดของที่นี่บอกเลยว่าไม่ใช่แบบแค่เอาเนื้อหมูมาแปะๆนะคะ คือเนื้อหมูแบบเยอะมากแล้วก็อร่อยด้วย คือมาทีไรก็ต้องแบบสั่งอันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะ จะบอกว่าเกี๊ยวเขาเนี่ยนะคะ มันคือแบบเนื้อแน่นมากแล้วมันก็อร่อยมาก คือแบบคือมีความปรุงได้เข้มข้นมากอะค่ะ นี่นะคะทุกคน บะหมี่ล้มยักษ์ แต่ตอนนี้ยักษ์จะล้มแล้วนะ <laughs> คือแบบว่าเกลี้ยงทุกอย่างเลยค่ะ โอ้มันอร่อยอะนะ คือแบบว่า ไม่เหลือเลยจ้า ใครแวะมาแปดริ้วมาไหว้หลวงพ่อโสธรก็แวะมาชิมร้านนี้กันได้นะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ แม่ติ๋มของเรานะคะ เจ้าของร้าน <laughs> แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็น
ยังจำชื่อได้
น้องๆทีมงานของแม่ติ๋ม บรรยากาศในร้านนี่คือร่มรื่นมากค่ะ เพราะว่าบ้านแม่ติ๋มอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังกัน
เชิญค่ะ
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ เฮงๆนะคะ
หายไปนานคิดถึง
ไม่ได้มาที่นี่นะ เพราะว่ารถเสียค่ะ รถซ่อมอยู่ที่อู่ก็เลยไม่ค่อยได้มา แต่หนูก็สั่งโทรมาสั่งน้องนะคะ
อ๋อเหรอ
เรามาจริงนะจ๊ะ เรามาร้านนี้บ่อยมาก นี่นะคะ จะพาชมบรรยากาศรอบๆร้าน บอกเลยว่าที่นี่คือบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็ทำ สะอาดด้วยนะคะ จะมีต้นไม้เยอะค่ะที่นี่ ของแม่ติ๋มนะคะ คือบรรยากาศดีมากค่ะร้านนี้ แนะนำเลย ใครมาแปดริ้วนะคะ แนะนำเลยว่าควรมาค่ะ ถ้าไม่มาจะถือว่าคุณพลาดมากนะคะ เนี่ยคือถ้าเกิดชอบตรงโซนนี้ก็มานั่งตรงนี้ได้ แต่ว่า